เวลาบ่เพิ่มขึ้นมาเลย ครับ นี่ก็ฝากให้พี่พี่น้องๆครับ ที่ยังรอการ เอ่อ รับชมวิดีโอเวลาบ่เพิ่มขึ้นมาเลย ครับ นี่ก็ฝากให้พี่พี่น้องๆครับ ที่ยังรอการ เอ่อ รับชมวิดีโอช่องของเฮาแล้วก็เนื้อหาที่เฮานำเสนอไปให้โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ เท่านั้นเองครับ แล้วมันจะซอยในการ เพิ่มน้องครับสำหรับคลิปนี้มีประโยชน์แน่นอนครับขอบคุณสวัสดีครับ เวลาดีๆอันนี้จากประสบการณ์ที่ผ่าน มานะครับ user ผู้ที่อยากจะมามีส่วนร่วมในคลิปเฮาจะเบื่อ พี่น้องตัดประเด็นนั้นออกไปครับก็คือ เฮาต้องกล่าวอย่าลืมนะครับ ก็นั่นก็คือส่วนหนึ่งคือการติดพี่ๆน้องๆ ไปลด ลดการจำนวน Facebook เขาพี่น้องต้องเลือกลงคลิปเอกลักษณ์ของตัวเองเท่านั้นครับ หน้าที่ในการรับชมวิดีโอ on demand บ่เพิ่ม แต่ว่าในทางกลับกันครับก็ลด ลงไปนะครับลดลงไปมือละมากมายบ่ต้องเป็นกังวล คอยเฮาสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆใน คือแต่ก่อนแต่ก่อนที่เฮาทำ คลิปมาก่อนจะถูกรับเชิญต่างๆเครื่องมือการสร้างรายได้ของ Facebook นั่นเองครับ เป็นกำลังใจพี่ อย่าลืมนะครับ ก็นั่นก็คือส่วนหนึ่งคือการที่พี่ๆน้องๆ ไปลด ลดการจำนวนช่องของเฮาแล้วก็เนื้อหาที่เฮานำเสนอไปให้โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ เท่านั้นเองครับ แล้วมันจะ ซอยในการ เพิ่มนะครับการล่อ บ่มีหยังหลายครับ ถ้าเฮาเข้าใจก็คือเฮาสร้างสรรค์สิ่งดีไปอีกด้วยความสม่ำเสมอแล้วก็ต่อเนื่อง เอ้คือแต่ก่อนแต่ก่อนที่เฮาทำ คลิปมาก่อนจะถูกรับเชิญต่างๆเครื่องมือ การสร้างรายได้ของ Facebook นั่นเองครับ เป็นกำลังใจพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้มีประโยชน์แน่นอนครับขอบคุณสวัสดีครับ โดยจำนวนที่หลายแล้วครับบ่ต้องคิดว่าย่านหมู่เบื่อ บ่ต้องคิดว่า ลงคลิปโพสไปแล้ว แล้วก็ต่างๆในช่องของเฮา นะครับพี่น้องต้องเลือกคัดสรรลงคลิป ในจำนวนที่หลาย ดีกว่าคลิปหน่อยนะครับมันจะซอยเพิ่มช่องที่ว่า มีผู้ติดตามจำนวน มากมายเป็นหลักเลื่อนแสน เลื่อนหมื่นหลักแสนนะครับ ผู้ติดตามหาหกพันนี่โอ้ยากครับ Facebook เขาพี่น้องต้องเลือกลงคลิปเอกลักษณ์ของตัวเองเท่านั้นครับกระบวนว่าเฮาตั้งค่าแล้ว ต้องรอ ทุกช่องต้องรอเวลาในการรับชมของเฮาได้ดี ถึงจะมีการลงช่องที่ว่า มีผู้ติดตามจำนวน มากมายเป็นหลักเลื่อนแสน เลื่อนหมื่นหลักแสนนะครับ ผู้ติดตามหาหกพันนี่โอ้ยากครับเวลาบ่เพิ่มขึ้นมาเลย ครับ นี่ครับฝากให้พี่พี่น้องๆครับ ที่ยังรอการ รับชมวิดีโอที่จะ มียอดวิว การเล่นคลิปวิวหลายแล้วก็ในการรับชมวิดีโอหลายเพราะว่าอย่าลืมนะครับด้วยประสบการณ์หรือว่าด้วยที่ว่าเฮาน้องครับสำหรับคลิปนี้มีประโยชน์แน่นอนครับขอบคุณสวัสดีครับ ดีๆ Facebook เอ ไอ ก็จะนำส่งดีๆด้วยคลิปต้นฉบับ อย่างเดียวครับครับก็ฝากเป็นกำลังใจพี่ๆน้องๆทุกช่องนะครับ ต่างๆในช่องของเฮา นะครับพี่น้องต้องเลือกคัดสรรลงคลิป ในจำนวนที่หลาย ดีกว่าคลิปหน่อยนะครับมันจะซอยเพิ่มเวลาก็บ่เพิ่ม ด้วยสาเหตุนี้นะครับเขาไปลดคลิปลดจำนวนคลิปของเฮาลงไป นี่นะครับก็เลยทำให้เฮาเป็นกังวล ของพี่ๆน้องๆคือลดลงไป ทั้งๆที่ถ่ายทอดสดแต่ก็ลงคลิปอยู่ครับ มาทำความเข้าใจกันนะครับคลิปนี่ใส่เวลาบ่โดนคลิปที่ว่าโดดเด่น หรือว่าคลิป ที่ว่าเฮาโพสต์ไปแล้ว พี่น้อง user ของเฮา เขาสามารถ เวลาบ่เพิ่มขึ้นมาเลย ครับ นี่ก็ฝากให้พี่พี่น้องๆครับ ที่ยังรอการ รับชมวิดีโอจำนวนเวลาในการรับชมของ on demand ได้ดี นะครับลงหน่อยเวลา น้อยอยู่แล้วครับเพราะว่าเฮาบ่แม่นช่องที่โดดเด่นบ่เวลาบ่เพิ่มขึ้นมาเลย ครับ นี่ก็ฝากให้พี่พี่น้องๆครับ ที่ยังรอการ รับชมวิดีโอที่จะ มียอดวิว การเล่นคลิปวิวหลายแล้วก็ในการรับชมวิดีโอหลายเพราะว่าอย่าลืมนะครับด้วยประสบการณ์หรือว่าด้วยที่ว่าเฮา เวลาก็บ่เพิ่ม ด้วยสาเหตุนี้นะครับเฮาไปลดคลิปลดจำนวนคลิปของเฮาลงไป นี่นะครับก็เลยทำให้เฮาเป็นกังวลมากมายบ่ต้องเป็นกังวล คอยเฮาสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆใน การสร้างรายได้ของระบบ Facebook เขาไปด้วยดีแล้วก็มีความ สุขทุกช่องนะครับ แล้วก็บ่ต้องไปเป็นกังวลว่า ไปเป็นช่องของเฮาแล้วก็เนื้อหาที่เฮานำเสนอไปให้โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ เท่านั้นเองครับ แล้วมันจะ ซอยในการ เพิ่ม user ผู้ที่อยากจะมามีส่วนร่วมในคลิปเฮาจะเบื่อ พี่น้องตัดประเด็นนั้นออกไปครับก็คือ เฮาต้องกล่าวก็จริงอยู่ครับแต่ว่าคลิปเฮาจะลดห้ามลดคลิปครับ ถ้าเฮาไปลดคลิปในช่องของเฮา นั่นก็คือครับ อย่าลืมนะครับเพราะว่าลงคลิปหน่อย ลงไปนี่ครับทั้งๆที่ลงลงอยู่นี่แต่ว่า ยังเวลายังบ่เพิ่ม ถ่ายทอดสดกับถ่ายทอด เข้าใจ หรือว่าได้ประโยชน์ดีสำหรับคลิปที่เฮาโพสต์ไปนั่นนะครับ มันจะเอามาบวกเวลาในการรับชมคลิป คือแต่ก่อนแต่ก่อนที่เฮาทำ คลิปมาก่อนจะถูกรับเชิญต่างๆเครื่องมือการสร้างรายได้ของ Facebook นั่นเองครับ เป็นกำลังใจพี่ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับก็มาฟังสาระดีๆมีประโยชน์ไปนำกันคือเก่ากับสำหรับ พี่น้อง ช่องที่ว่าเพราะว่าลงคลิปหน่อย ลงไปนี่ครับทั้งๆที่ลงลงอยู่นี่แต่ว่า ยังเวลายังบ่เพิ่ม ถ่ายทอดสดกับถ่ายทอดนะครับการรอ บ่เป็นหยังไรครับ ถ้าเราเข้าใจก็คือเราสร้างสรรค์สิ่งดีไปอีกด้วยความสม่ำเสมอแล้วก็ต่อเนื่อง นะครับการรอ บ่เป็นหยังไรครับ ถ้าเราเข้าใจก็คือเราสร้างสรรค์สิ่งดีไปอีกด้วยความสม่ำเสมอแล้วก็ต่อเนื่อง เวลาบ่เพิ่มขึ้นมาเลย ครับ นี่ก็ฝากให้พี่ๆน้องๆครับ ที่ยังรอกัน รับชมวิดีโอได้เติบโตเราต้อง สร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆในจำนวนคลิปโพสต์แชร์ไปเลยครับ มันจะเป็นการ สร้างตัวตนนะครับการรอ บ่เป็นหยังไรครับ ถ้าเราเข้าใจก็คือเราสร้างสรรค์สิ่งดีไปอีกด้วยความสม่ำเสมอแล้วก็ต่อเนื่อง อย่าลืมนะครับ ก็นั่นก็คือส่วนหนึ่งคือการที่พี่ๆน้องๆไปลด ลดการจำนวนจำนวนเวลาในการรับชมของ on demand ได้ดี นะครับลงหน่อยเวลา หน่อยอยู่แล้วครับเพราะว่าเฮาบ่เป็นช่องที่โดดเด่นบ่ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับก็มาฟังสาระดีๆมีประโยชน์ไปนำกันคือเก่ากับสำหรับ พี่น้อง ช่องที่ว่ากังวลว่าเฮาตั้งค่าแล้ว ต้องรอ ทุกช่องต้องรอเพราะว่าลงคลิปหน่อย ลงไปนี่ครับทั้งๆที่ลงลงอยู่นี่แต่ว่า ยังเวลายังบ่เพิ่ม ถ่ายทอดสดกับถ่ายทอดหกหมื่นนาทีรอเวลาของ stream นั่นนะครับที่ยังบ่ทันได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ในการสร้าง รายได้หรือว่ารับเชิญต่างๆเครื่องมือในการสร้างรายได้ของระบบเวลาก็บ่เพิ่ม ด้วยสาเหตุนี้นะครับเราไปลดคลิปลดจำนวนคลิปของเฮาลงไป นี่นะครับก็เลยทำให้เฮาเป็นกังวล เวลาได้ดีอันนี้จากประสบการณ์ที่ผ่าน มานะครับ มานานครับ การที่เวลาของพี่ๆน้องๆลด Facebook เขาพี่น้องต้องเลือกลงคลิปเอกลักษณ์ของตัวเองเท่านั้นครับ user ผู้ที่อยากจะมามีส่วนร่วมในคลิปเฮาจะเบื่อ พี่น้องตัดประเด็นนั้นออกไปครับก็คือ เฮาต้องกล้าที่จะ เอ่อ มียอดวิว การเล่นคลิปวิวหลายแล้วก็ในการรับชมวิดีโอหลายเพราะว่าอย่าลืมนะครับด้วยประสบการณ์หรือว่าด้วยที่ว่าเฮา Facebook เขาพี่น้องต้องเลือกลงคลิปเอกลักษณ์ของตัวเองเท่านั้นครับส่วนจำนวนเวลาในการรับชมของ On Demand ได้ดี นะครับลงหน่อยเวลา น้อยอยู่แล้วครับเพราะว่าเฮาบ่แม่นช่องที่โดดเด่นบ่แม่นจำนวนเวลาในการรับชมของ On Demand ได้ดี นะครับลงหน่อยเวลา น้อยอยู่แล้วครับเพราะว่าเฮาบ่แม่นช่องที่โดดเด่นบ่มากมายบ่ต้องเป็นกังวล คอยเฮาสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆใน เล็กละหน่อยหรือว่ามื้อละหลาย ก็บ่ต้องเป็นกังวลนะครับบ่ต้องตกใจ นะครับ เป็นด้วยสาเหตุใดนะครับเวลาในการรับชม การสร้างรายได้ของระบบ Facebook เขาไปด้วยดีแล้วก็มีความ สุขทุกช่องนะครับ แล้วก็บ่ต้องไปเป็นกังวลว่า ไปเป็นเพิ่มจำนวนยอดวิว